ป้ากรองเล่าเรื่องสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้ากรองขอเสนอนิยายเสียงเรื่องแรก ออกแนวรักโรแมนติก ของหญิงสูงศักดิ์ที่ไม่รู้ชาติกำเนิดของตน ชีวิตต้องต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนและความรัก ต่างชนชั้นที่เธอคิดอยู่เสมอว่าไม่คู่ควรกับเขา มาพบกับเธอและเขาได้ใน ปิ๊งรักยัยข้าวเหนียวหมูทอด ep สิบเจ็ด เสนอตอน แผนล้มเหลว ก่อนรับฟังอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมด ในช่องป้ากรองเล่าเรื่องด้วยนะคะ คุณจะได้รับฟังคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ ขอบคุณค่ะ ตามมาฟังกันเลยค่ะ แพรวาใช้มารยาหญิง ให้ร้อยโทนรัตน์พาพวกไปฉุดทานตะวัน และทำให้เสียชื่อเสียงอับอาย เธอวางแผนชวนภูมิรพีไปดูหนังและดินเนอร์ หญิงสาวแต่งกายสไตล์ทานตะวัน ไปหาภูมิรพีที่บริษัท ในขณะที่ทานตะวันอยู่ในห้องทำงานกับภูมิรพี วันนี้ทานตะวันสวมเดรสลูกไม้สีครีมทอง ปักดอกไม้ แขนสี่ส่วน กระโปรงยาวเสมอเข่า มัดผมหางม้า ใบหน้าไร้เครื่องสำอาง ริมฝีปากอิ่มแดงคล้ายผลสตรอเบอรี่ เสียงเคาะประตูและเปิดออก ที่รักคิดถึงคุณจัง แพรวาวิ่งตรงเข้าไปหาภูมิรพี นั่งลงบนตักอุ่นจัดของชายหนุ่ม โน้มใบหน้าของเขาลงมาประกบปากของเธอลงไปเนิ่นนาน ภูมิรพีไม่มีปฏิกิริยาโต้ตอบ ปลดแขนสองข้างของแพรวาออก และพูดเสียงดัง เราลืมไปหรือเปล่า ยังมีคุณตะวันอยู่ด้วยดูสิเธออายจนหน้าแดง เป็นลูกตำลึงสุก แพรวายอมเปลี่ยนจากนั่งตักชายหนุ่ม มายืนซ้อนหลังเก้าอี้ แล้วโน้มตัวลงมาจงใจกระซิบเสียงดังว่า เย็นนี้พาแพรวาไปทานข้าวดูหนัง ฟังเพลงนะคะภูมิ นานแล้วเราไม่ได้สวีทกันเลยนะ นะที่รัก แพรวาเล่นมุกนี้จนภูมิรพีรู้สึกว่าในฐานะคู่หมั้น ไม่เคยเลยสักครั้งที่ภูมิรพีจะออกเดทกันตามลำพัง มีแต่ไปเป็นขบวน เขาชายตามองไปที่ทานตะวัน หรือภูมิจะชวนคุณตะวันไปด้วยก็ได้นะคะ สามคนสนุกดี แพรวาแสร้งทำเป็นคนดี ทานตะวันยิ้มน้อยๆ ตะวันขอบคุณคุณแพรวามากค่ะ แต่ตะวันไม่อยากไปเป็นกอขอคอ คุณภูมิกับคุณแพรวาค่ะ พอดีเย็นนี้ตะวันมีธุระส่วนตัว ต้องจัดการขอตัวเลยนะคะ ได้เวลาเลิกงานพอดี ผมขออาบน้ำเปลี่ยนชุดใหม่ แพรวาไปรอผมที่บ้าน ไม่ดีกว่าแพรวาจะจองที่นั่งดูหนัง และร้านอาหารเจอกันสองทุ่มค่ะภูมิขา แพรวายื่นหน้าเข้าไปจุ๊บปากชายหนุ่ม อีกครั้งก่อนเดินจากไป ทานตะวันรู้สึกจุกที่ลำคอ น้อยใจภูมิรพีที่ไปกับหญิงอื่น คุณเป็นไรหรือเปล่าเงียบจัง หญิงสาวตอบงอนๆ หึงมั้งคะ จู่ๆคุณก็ทิ้งตะวันไปกับคู่หมั้นจนได้ ทานตะวันยิ้มอย่างแห้งแล้ง ให้ผมไปส่งที่บ้านนะ ภูมิรพีเอาใจตามง้อหญิงสาว รบกวนคุณเปล่าๆค่ะ ตะวันจะไปซื้อของเตรียมทำบุญขึ้นบ้านใหม่ค่ะ รอผมก่อนไว้ไปกับผมนะ คุณไม่เคยไปไหนคนเดียว ผมเป็นห่วงคุณจริงๆนะ ตาขวาผมกระตุกสามที เคยได้ยินคุณแม่พูดให้ฟัง ตอนผมเป็นเด็กว่าเขม็นตาขวาจะมีเรื่องร้ายเกิดขึ้น ภูมิรพีจุมพิตหน้าผากหญิงสาว สองทุ่มตรงที่บ้านเช่าของทานตะวัน ป้าดาลูกจ้างของหญิงสาวกำลังจะออกจากบ้านเวลานี้ทุกวัน ขณะกำลังจะเปิดประตูรั้วบ้าน จู่ๆก็มีชายชุดดำสามคนปกปิดใบหน้า ตรงเข้ามาล็อกคอป้าดา อย่าร้องไม่งั้นตาย นี่หรือคุณทานตะวัน ไงแก่จังจ๊ะ คนร้ายคนที่หนึ่ง บีบแก้มป้าดาเจ็บจนน้ำตาร่วง คงเป็นลูกจ้างร้านหมูทอด คนร้ายคนที่สอง พูดขึ้น บอกมาไวๆ เจ้านายป้าไปไหน ป้าดาสะบัดตัวจนหลุด บอกให้โง่ ทุย เพี้ย คนร้ายคนที่สามดูเป็นหัวหน้า สะบัดมือลงไปแรงจนเลือดกลบปากป้าดา แกเป็นใคร ถามหาคุณหนูตะวันทำไม ไม่ใช่เรื่องป้า จะบอกหรือไม่บอก เสียงผลักประตู ทานตะวันสงสัยเหมือนกันใครมาทะเลาะกันในบ้านของเธอ ชายชุดดำกำลังลุมทำร้ายป้าดา เลือดนักสู้และผู้รักความยุติธรรม หยุดนะ ปล่อยป้าดา คุณหนูหนีไป ชายชุดดำสามคนเดินตรงมาที่ทานตะวัน ต่างตะลึง ในความงดงาม นี่นางฟ้าหรือนางมาร สายตาของพวกมันมองมาแบบหื่นกระหายในกามราคะ แกก่อน ชายชุดดำคนแรกประมาททานตะวันเกินไป หญิงสาวเรียนการต่อสู้จากลุงธนาและป้าดวงตา เธอประเมินคู่ต่อสู้ ต้องเก็บพวกมันทีละคน ทานตะวันพูดจาดีๆกับมัน พี่เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า หนูไม่เคยรู้จักพวกพี่ๆเลย ใครจ้างพี่มาทำร้ายคนของหนู ทำไม มันไม่พูดพร่ำทำเพลง ตรงเข้ากระชากเธอ เข้ามาหมายจะลวนลาม ทานตะวันใช้เท้ากระทืบไปที่เท้ามัน พร้อมใช้มือบิดข้อมือและตีเข่าเข้าหว่างขา พร้อมเหวี่ยงร่างชายชุดดำคนแรกลงไปดิ้นกับพื้น ชายชุดดำสองคนจู่โจมทานตะวันพร้อมกัน เก่งนี่ต้องโดน หญิงสาวถูกมันจับมือไขว้หลังไว้ อีกคนตุ้ยท้องน้อยเบาๆ แค่นั้นทานตะวันก็ร่วงไปนอนบนพื้น หมดฤทธิ์ เอาไงต่อ นายสั่งให้มันอับอาย ความสวยงามของทานตะวันเป็นดาบสองคม พวกมันคิดจะรุมโทรมเธอ มัดปาก มัดมือยัยป้าไว้หน้าบ้าน เดี๋ยวถึงคิวแกค่อยเข้าไป มันแบกร่างทานตะวันขึ้นบ่าอย่างไร้ความปราณี ทานตะวันได้สติแล้ว คิดอุบายแก้มันพาเธอไปวางไว้บนเตียงนอน โดยไม่รู้ว่ามีกล้องตัวจิ๋วซ่อนอยู่ ทะเลและไทม์กลับมาจากประเทศเอพิมอร์ เขาคิดถึงน้องสาว หรือคือทานตะวัน เห็นภาพในกล้องแทบคลั่ง ขับรถแทบจะเหาะมา ให้ทันช่วยน้องสาว ไทม์เข้าจัดการคนร้ายสองคนหน้าบ้าน ทะเลรีบไปช่วยทานตะวัน ชายชุดดำบ้ากาม จู่ๆข้าศึกก็บุกโจมตีจนต้องเข้าห้องน้ำ ทะเลรีบอุ้มร่างน้องสาวที่แกล้งนอนคว่ำหน้านิ่งอยู่ เขากระซิบ ตะวันผมทะเลเอง คุณทะเล ทานตะวันโผเข้าไปกอดเขาไว้แน่น รู้สึกปลอดภัย เดี๋ยวคุณแอบอยู่ใต้เตียง ทะเลรอหน้าห้องน้ำ รอคนร้ายเปิดประตูออกมาไม่ทันระวังตัว มันใส่กางเกงในตัวเดียว ทะเลโกรธจัดที่เห็นสภาพของมันที่เตรียม แค่คิดก็อยากจะฆ่ามันให้ตาย พอเถอะค่ะ อย่าให้ถึงตายเลยค่ะ ทานตะวันร้องเตือนสติทะเล ไทม์แจ้งตำรวจจับคนร้ายไปสอบปากคำ ตะวันขอบคุณคุณทะเลและคุณไทม์มากเลยค่ะ ที่มาช่วยไว้ได้ทันเวลาพอดี ทะเลมองน้องสาวอย่างสงสารจับใจ และนึกผ่านไปถึงภูมิรพี ครั้งสุดท้ายเขาบอกฝากตะวันไว้ให้ดูแลหญิงสาวดีๆ เขาขอตัวไปสงบสติอารมณ์นอกบ้าน คุณหนูตะวันเป็นไงบ้างคะ ใบหน้าป้าดามีร่องรอยการถูกทำร้าย ตาปูดปากแตก ป้าดาตะวันขอโทษที่เป็นต้นเหตุให้ต้องเจ็บตัว จริงแล้วมันต้องการทำร้ายตะวัน เสียงหญิงสาวสั่นเครือ เดี๋ยวตะวันประคบเย็นให้นะคะป้าดา รอตรงนี้ ป้าดาเอนหลังพิงโซฟา คิดในใจว่าสงสัยจะปีชง ทะเล พวกมันไม่ใช่โจรกระจอก มันเป็นโจรมีสี ไทม์มีสีหน้าเคร่งเครียด เกรงว่าองค์หญิงจะไม่ปลอดภัย ทะเลปลอบไทม์ไม่ต้องกังวลไป ฝากนายช่วยจับตาดูความปลอดภัยให้น้องหญิงด้วย ขอบใจนายมาก นายปากแตกเจ็บมากไหม ทะเลถามสหายด้วยความเป็นห่วง ไกลหัวใจเพื่อน ทานตะวัน กับป้าดาช่วยกันทำอาหาร ง่ายๆ เลี้ยงขอบคุณแขกผู้มาเยือน และอัศวินขี่ม้าขาวมาช่วย ได้ทันเวลาพอดี เมนูค่ำนี้ ประมาณสองทุ่ม มีต้มยำ กุ้งน้ำข้น ไข่เจียวหอยนางรม ผัดเผ็ดหมูป่า ยำปลาดุกฟู หมูสะเต๊ะ ส้มตำผลไม้ ขนมบัวลอยไข่หวาน เมื่ออาหารส่งกลิ่นหอมอยู่ตรงหน้า ทุกคนรับประทานอย่างเอร็ดอร่อย จนลืมเรื่องร้ายๆไปได้ ฝีมือคุณตะวันไม่ตกเลยครับ เปิดร้านได้เลย ไทม์ชม ทะเลยิ้มมองหญิงสาว งดงามตรงหน้า เธอสวมชุดลำลองผ้าแพร เนื้อดี เสื้อเชิ้ตแขนสั้น กระโปรงยาวคลุมเข่า สีฟ้าสดใส ปล่อยผมยาว โดยใช้ที่คาดผมรูปดอกไม้ เปิดหน้าผากกลมมนดูคล้ายเด็กสาว ไม่ใช่หญิงสาว ทะเลมอง เธอนิ่งและนาน กระพริบตาหลายครั้ง เพื่อไม่ให้เห็นน้ำตาของลูกผู้ชาย เปิดร้านให้บอกผมขอเป็นหุ้นส่วน ทะเลพูดจริงจัง ภูมิรพีดูหนังฟังเพลงไม่รู้เรื่อง รับประทานอาหารไม่รู้รส เขาห่วงทานตะวัน ส่วนแพรวากระสับกระส่าย รับโทรศัพท์ทุกสิบห้านาที สีหน้าเคร่งเครียด สุดท้ายต่างแยกย้าย กลับโดยแพรวาอ้างมีเพื่อนมารับ จริงๆแล้วเธอรู้เรื่องแผนทำร้ายทานตะวันล้มเหลว ไม่เป็นท่า มียอดฝีมือมาช่วยไว้ทัน รถยนต์ของภูมิรพีต่อท้ายรถเก๋งยี่ห้อหรูคันใหญ่ ภูมิรพีคิด มีคนมาหาทานตะวัน ชายหนุ่มเร่งฝีเท้า กดกริ่งประตู คุณภูมิเชิญค่ะ ป้าดามาเปิดประตูให้เขาเข้าไป ป้าดาหน้าไปโดนอะไรมาครับ ภูมิรพีตกใจหวั่นเกิดเรื่องร้ายกับทานตะวัน เรื่องมันยาวค่ะคุณ เขาเร่งฝีเท้า คุณภูมิมาได้ไงคะ ทานตะวันออกมารับ เธอเกรงเกิดศึก คุณเกิดเรื่องอะไรบอกผมมาตะวัน ภูมิรพีเขย่าร่างหญิงสาวแรงๆ นี่คุณภูมิรพี ปล่อยมือจากคุณตะวันเดี๋ยวนี้ ทะเลผลักอกชายหนุ่มจนเซ ผมบอกคุณแล้วใช่ไหม ให้ดูแลเธอดีๆ แล้วนี่ปล่อยให้ผู้ชายสามคนมารุมทำร้ายกันถึงในบ้าน ทะเลสวนกำปั้นเข้าปลายคางกะน็อก ภูมิรพีหลบโดนเบ้าตาเข้าเต็มๆ บวมปูดม่วงคล้ำทันตา ว้ายอย่าค่ะคุณทะเล ทานตะวันกระโดดเข้าขวางระหว่างคนรักกับผู้มีพระคุณ ภูมิรพีไม่ตอบโต้ ผมสมควรโดน ที่ไม่สามารถปกป้องคุณได้เลยจริงๆ ผมขอบคุณคุณทะเลกับเพื่อนมากที่ช่วยไว้ทัน ทะเลมองภูมิรพี ผมก็วู่วามใช้กำลังกับคุณ ขอโทษจริงๆ ทะเลยื่นมือไปจับมือกับภูมิรพี เป็นสัญญาณสงบศึกชั่วคราว ไทม์มองมาอย่างเข้าใจ ทั้งภูมิรพีและเพื่อนรัก ตะวันขอบคุณทุกคนมากค่ะ ที่หวังดีและเป็นห่วงตะวัน หญิงสาวประคบเย็นบริเวณเบ้าตาของภูมิรพี ทะเลขอตัวกลับก่อน ไทม์ขับรถไปส่งป้าดากลับบ้าน ทะเลประสานขอกำลังสายตรวจลงพื้นที่เฝ้าระวังทานตะวัน คุณภูมิเป็นไงบ้างคะ ตะวันขอโทษแทนคุณทะเลนะคะ อย่าโกรธเขาเลยอย่างน้อย เขาก็เป็นผู้มีพระคุณ อาการบวมลดลง ผมขอโทษที่ทิ้งคุณ ชายหนุ่มมองเธออย่างสำนึกผิด ดูหนังฟังเพลงสนุกไหมคะ ภูมิรพีไม่ตอบ โอบตะวันลงมานั่งซ้อนตักเขาที่เอนพิงโซฟาอยู่ ชายหนุ่มจุมพิตหน้าผากกลมมนและเปลือกตาประดับแผงขนตายาวหนาของเธอ เลื่อนมาจุมพิตริมฝีปากเนิ่นนานนุ่มนวลก่อนจะถอนปากอย่างเสียดาย คืนนี้ผมจะอยู่เป็นเพื่อนคุณ ไล่อย่างไรก็ไม่กลับ ชายหนุ่มตื้อ ทานตะวันรู้สึกอยากมีใครสักคนอยู่เป็นเพื่อน ชายหนุ่มใช้ชีวิตคล้ายเป็นบ้านของเขาเอง เดินโป๊ออกมาจากห้องน้ำ อุ๊ย คุณภูมิ อย่าทำรุ่มร่ามแบบนี้ ผมหาเสื้อผ้าไม่เจอครับ เดี๋ยวตะวันหยิบให้ค่ะ เมื่อสวมชุดของธนาเรียบร้อยแล้ว ภูมิรพีนอนอยู่บนโซฟาตัวใหญ่ สบายตัวมาก ทานตะวันนำนมอุ่นๆมาให้ ดื่มหมดแก้วแล้วรีบนอน หญิงสาวนั่งลงปลายเท้าของเขา เธอคุยเรื่องกำหนดวันทำบุญบ้านของเธอ และย้ายจากบ้านเช่าแต่ยังเช่าบ้านทำหน้าร้านหมูทอดต่อ เช้าวันเสาร์ถัดมา ทานตะวันทำบุญขึ้นบ้านใหม่ แขกรับเชิญสนิทก็มีคุณหญิงพรพรรณ ภูมิรพีไพรวรรณ ทะเลไทม์ปดา พนักงานใกล้ชิดภูมิรพีสี่ห้าคน ทะเลให้ไทม์ซื้อบ้านขนาบข้างซ้ายขวาบ้านของทานตะวัน ส่วนภูมิรพีไม่ยอมน้อยหน้า ให้เลขาสาวพริกหวานซื้อบ้านตรงกันข้ามกับทานตะวัน ของขวัญจากทะเลเป็นตู้เย็นสี่ประตู สีควันบุหรี่ ไทม์ซื้อโต๊ะอาหารชุดใหญ่ ส่วนภูมิรพีซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านทุกชิ้น และจ้างบริษัทมาจัดสวนอย่างอลังการ คุณหญิงให้ต้นแก้วสารพัดนึก พระกลับวัดแล้ว แต่สามหนุ่มไม่มีใครยอมกลับ ดึกมากแล้วนะคะ คุณคุณผู้ชายทั้งหลายกลับบ้านได้แล้วค่ะ ตะวันง่วงนอน ทานตะวันยื่นคำขาดได้ผล ทั้งสามคนต่างแยกย้าย เตรียมตัวกลับ เจอกันวันใหม่ครับ เสียงทะเลกับไทม์วันจันทร์ผมมารับเวลาเดิมครับ เสียงภูมิรพี ขอบคุณสำหรับของขวัญค่ะ เดินทางปลอดภัยทุกคนนะคะ บ๊ายบาย ตะวันไม่ส่งค่ะ แพรวาหายหน้าไปหลายวัน แค้นจนจุกอก แผนล้มเหลวไม่เป็นท่า เตรียมแผนชั่วๆสำรองไว้ จัดการทานตะวัน มารหัวใจของเธอ ep สิบเจ็ด ก็จบลง ไว้ต่อ ep สิบแปด ตอน กลับระพีพัฒน์ นิยายจบตอน คอนิยายอย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมด ในช่องป้ากรองเล่าเรื่องด้วยนะคะ แล้วคุณผู้ฟังจะไม่พลาดฟังคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ ขอบคุณค่ะ